ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้มาสวน พอดีมีคนสั่งไอ้ปลาหมอ ไม่ต้องมา สอนให้เขาหว่านแหเอาหรือจั่งใดลองมาติดตามมึงเด้อครับผม สั่งพันหนึ่ง
เฮ้ย
ตอนเช้าๆประมาณแปดเก้าโมง เดี๋ยวรอติดตามเลยเดี๋ยวพ่อเพิ่นลง
เอาบักน้ำนั่นล่ะไปนำไปต้มให้ยายเนี่ยหรือเพิ่นบ่กินหรอก จัดการให้เขา เอาปลาให้ละไหมขิงมันสิมาถ่ายคลิปหยัง
ปลาขึ้นมาใส่บักพริกบักเขีย
เออบ่ได้อันนั้นเด้นี่เด็กกระบวยมันสาธิตก็ได้ต้องไหม ไอ้ขิงทายเอาสาธิตแหม
เออ
เอากระบวยมาอันสา
น้ำก็บ่ได้กินน้ำปลามีประโยชน์ชีวภาพสาขึ้นมาใส่บักพริกบักเขีย
เออ
แน่นอนเว้ย
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เอาขนมให้
เดี๋ยวมันจะลงก็ตาบ่ตอมเอาไหม
อุ้ยย่านปลาสิกัด
แน่นอนเว้ย
ว่างไว้ในถุงพายน่ะพี่เอามาห้อยไว้พี่ไปพายอีหยัง
เออ ไว้ก็เงินตัว
เอากะเงินคือกันละอยู่นี่มีอยู่สองร้อย
มันลืม <laughs> กันว่างก็ลืมรถแล้ว
<laughs> ลืมก็จะ ว่างลืมก็จะเอาไปส่งละไหม
บ่แล้วไปบนอื่นก็ลืมอีกเขาสิส่งบ่ล่ะบัด
บ่เขาก็เอาเงินเอาแต่ถุงไปส่งเอาบักเขียคือเอาหน่อยเถอะเอาทำไม
แต่ว่าลืมเนาะมีตัวแนวทั้งเงินทั้ง
พุ่นบักเขียอันนั้น
ถุง
อืม
ของอะไรได้
บัก
โทรศัพท์ละซับ
บักเขียชุบแม่พุ่นไปเอา หวานว่าสั่นบักเขีย
นี่มันก็สด
เออมันสดมันละหวาน
แยกอะไรใส่บักเพิ่มเพิ่มอยู่ไหม
บักฮวงก็เอาโลดพุ่นเอาหน่วยใหญ่ๆพุ่นหน่วยน้อยมันบ่เฮิม เอาบุญถิ่นไปใส่คือบ่ห้องเขา
โอ้ยสิห้องจะได้ไปช่วยมันแน่จริงเสียของ
ไปกินไก่นี่แหม
คอยว่าจังไดจริงเนาะ กูก็ช่วยมึงบ่ได้หรอกกูยานมึงกัดกู
แต่มันบ่กินไก่ก็พ่อว่าอยู่ดอก
มันกินไก่ตัว
เออ
ผู้ใดเหล่ามันมาซอย
โอ้ยจังแม่นไทบ้านใดเอามา
นี่แหละเขาว่าหมาหลงอย่าเลี้ยง
บ่เลี้ยงกันนี่สวน
เออ
อ๋อ
โอ้ยตอกหลังก็มี โอ้ย
นี่ไหมนี่ไปเอาเพิ่ม
เอา
เรียบรอบตัว
พ่อมันเอาผักขึ้นก่อน
สร้าง โอ้ยยกตาพี่เด้เก็บขาย
เก็บ เก็บขายอย่างนี้ ให้เป็นพันพันกว่าบาทแต่เฉพาะบักฮวง เป็นที่อันนี้เขาสิใส่
มาเบิ่งมันสิได้หลายปานใดโตมันสิใหญ่ปานใดครับ
เตรียมตัวละเด้นี่ เตรียมตัวเบือมือสิตบ
จบอย่างเดียว นี่อีกจักหน่วยบ่เฮิมเฮิมเอาเฮิมเด้
ผู้สั่ง
บ่เฮิม
จะไปหนึ่ง
บ่เฮิมไหมเพราะว่าอั่นปิดขายไปแล้วแหม
ไปหนึ่งหน่วยหนึ่งสิไปตำหน่วยหนึ่ง
เดี๋ยวสิหาให้ ได้จนได้ก็มานอนอยู่ที่เด้อ
เป็นบาง เป็นบาง
ไปหน่วยไหนนั่น ไปเรียกเอาสามหน่วยเอาหน่วยต่ำๆมันจึงกินดูเนี่ย
ไปทาลาลาลา
ตำแซ่
ตูสร้าง
บแซ่บ
ตูสร้างกิน
นั่นบักเทียคือบ่เก็บเอาอีก
ต้องเอาขึ้นหมดเลยบ่พ่อ
เอาขึ้นเบิดจังเอาลงไหม
อ๋อ
สร้างทำบ้าน
แต่ตัวออกมาหาเอามันบ่ไหวเด้เอาเข้าไปให้กินเนาะ
เที่ยงคือเก่าเหรอ
สร้างมันเอาลูก เออย่างเลยไปเนี่ยไปเอาบักเนี่ยน้ำ
โอ้ยกับเนี่ยบ่ได้
เนี่ยบ่ได้ก็มาขน คือว่าเอาดอก ใส่ ใส่หยังนี่เอาใส่รถบักทิ้งเนี่ยก็ได้ จังค่อยมาเอาอยู่เฮือน
แม่นเอาใส่รถไปก็ได้
อืม
มันหนัก
ใส่รถไทยใส่ท้ายรถน่ะ ไปเอาไปใส่ท้ายรถนั่นมันเปิดอยู่นั่น เดี๋ยวเอา ไม้คุณเจ้าชุ่มผุนมันไป โคตรดีแซ่บดี หน่วยเขียวเขียวก็แซ่บ
ซุ่มนี่ก็เอาแต่ว่าหันบ่ได้หน่วยแก่มันอ่อน
อุ้ยเอาโลด บักพริกย่ามแรงเป็นซี่ล่ะ ใส่เกือบย่างบ่ได้เลยมันสิขอดอยู่บ่
เทศไทย
อืมแต่ว่ามันบ่แดง
เอาซอกเบื่อมาขีด
เออเออเออ
ถูใจ จังบ่ขิว
แม่น ว้าย
บ่ได้ดอกกิ้งจุ หมดกินคน
นั่นต้นที่สองน่ะมีอยู่บ่
ตาแหงบ่เห็นหง
เอาบักตอมตีกับไข่ขึ้นตัว
<laughs>
เออนั่นล่ะเก็บเอาห้วยแก่มันนั่น
คัน คันบ่เบิ่งคักๆบ่รู้จักได้ว่าผู้ใดเป็นมดแดง
อืม
บ่มันเสียงเว้าเขาอันนี้เบิดหรอบ่
มันกัดสิแล้วจังรู้จักว่าติด
ตอมเฮามากินขนมเถอะเว้ยเรื่องยาก
ตอมไปหานางโลดตอมมดแดงสิกิน
มันขาดบ่พ่อนะ
โอ้ยอย่าหันตัวใหญ่หลายที่แมว
โอ้ยพอไปยามใดพ่อก็ลืมพ่ออยากได้อัน
ไอ้
มันสิมีอัน
ล่ม
ยาอยู่ว่าซั่น ยามาอันนั้นไหม
อุ้ยป๋าบักหลาค่ะเบิ่งเอออุ้ยนั่ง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 พูด สร้างเอาดากมานำตัว
มีหยังยาบ่นี่นะ
ไอ้มันขาดมาปะ
แนวปะบอ
ป้าได้ยี่สิบบ่
ได้
โอ้
หมาตัวนี้แล้วมันลงมาตะกุย
วาย
นั่นแหละไปเฮ็ดนี่ ว่าปลูกแมวมันไว้มันก็แน่
ไปทิ่มใช่ไหมเอาไป กัดไก่มันยังตะข้อกอดอ
นั่นล่ะ
เออหมากินไก่นี่ยาก
เขา
บานนี้อั่น ไก่แม่ตาลิโตนยังย่างอยู่ไหม ที่เบิ่งข้อบ่มีเหร
ไหมนี่บักบวบเอ๋ยเบิ่งมือ
อย่าง
บักบวบ
โอ้ย ไปได้หรือ
เอาไปใส่กันก็บักบวบเหลี่ยมนี่นี่มันสิแก่
เห็นวานก็ลบเก่งอยู่เด้ติ โอ้ย รู้จักแล้วบาดว่าพ่อใหญ่หวายปลูกผัก แกงใส่หยังก็บ่แซ่บ แท้มันขิงมันบ่อั่นอัวห่ามึงเอ้ย
คือบ่ลกเอาไหมลกเอาไหม
แข็งแก่แด่ เอาลกเฮ็ดหยังหั่นก้านมันก็หลายกะดอก
อืมแล้วแต่
เอาไว้ถ้าเก็บกิน
อืมหลายโพดพุ่นออกไปทางพุ่น
พ่อใหญ่หวายปลูกแหม แกงใส่หยังก็บ่เข้ากัน แข็ง
มันแข็งบ่
ว่ามันลำไม้ให้มันกินมันก็แข็งนั่นล่ะ แกงใส่ปลาก็บ่เข้าปลา
กินบ่พะนะไหม
บ่
ได้ยินบ่กินบ่ว่าซั่น
บ่กินหรอก
อืม
ว่าพ่อใหญ่หวายเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ มันจั่งค่อยอั่นมีอั่นจิตใจจั่งสะอาด <laughs> มันก็ดีใจตัวเห็นของมันงาม
ร่มรื่นดีบ่ไหม
ร่มรื่นบัดนี้ ขี้คร้านมีแต่ไปนอนบัดนี้ กระดูกทับเส้นนี่ใดแล้วปวดอยู่เบิดคืน ซักแงกๆ มีแต่
ย้อนบักกะโชกโลกบ่เอาบ่ไหม
โอ้ย หลายแนวเถอะ
แซ่บแซ่บ
อืม
เข้าบ่ล่ะพี่อ้าย
จังหวะ
บ่เขามันก็บ่ยากดอกซื้อเหอะโลดก็สวยไง
เฮ้ย <laughs> พ่อใหญ่หวายเพิ่นกินบ่เรียกเพิ่นลุกไปกิน
หาแนวมาใส่
เมื่อวานซื้อนำเฒ่าบังสามร้อยห้าสิบปลาดุก แต่ว่าโตมันบ่ใหญ่โตขาวขาว
โอ้ยเป็นหยังคือบ่มาเอาน้ำเยย
จักแหล้วเขาแก่รถมาขายเนาะ
อืมมาเอาอยู่นี่เด้อบ้านนี่
เออ เขาแก่มาขาย
สิได้ปล่อยใหม่เนี่ย
เขาแก่มาขายอ้อมบ้าน
ที่ปลาดุกก็มาเอานี้
มาเอานี่โลด
เขาขายโลละเจ็ดสิบ
ปลาดุก ไง
บ้านนี้
มาเอาโลด
อ้อมบ่อบ่แล้วแม่ใหญ่บัดนี้อั่นสิแม่นแมวไปไล่ได้บุยังแต่สามโต
อืมอ้อมให้มันแล้วเด้อแมวกินเบิดเด้
แล้วล่ะบ่
แล้วแล้วบาดนี้เพิ่นอ้อมบ่อบ่แล้วเนาะปลามาข้อยเลยซื้อยามมื้อเช้ามาเห็นอยู่
เออ มันลักหนีเด้
เห็นอยู่ เออ เห็นอยู่จ้ำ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 อยู่สองสามตัว <laughs> เออ
มาเอานี่เด้อบาด โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เขาแก่อ้อมบ้านมา
อ้วนพร้อม
ก็เลยซื้อนำเขา
โอ้ยมึงบ่ดูหนีมันไปไสล่ะหึ
เอา
อืม
นั่นแหโลด
เข้าบ่หั้นพี่อ้าย
เขา
ได้สองทับตูหนึ่งบ่คุ้ม
โอ้ย มันอันนั้นตัว มันมันหลบเก่ง
บ่หยังดอกเอาแหมากลางเลยนี่
เนาะ
นี่
คือเบิ่งแต่เฮางมอยู่ในสาโลดโอ้ยใน
ไล่บัด
นะ
แอ่งโลดไป เอาไปขังนั่น
ได้ไปเรื่อยๆ
ไล่จับว่าซั่นก็บ่ได้
นี่แหละตัวปลาเข็งมาชมมันดู
ใช่ล่ะ
อืม
อืม
พี่
ไปเอาแนวมาใส่แม่นาง
ไป
ห้างถังมุ้งพุ่น
อืม
เอาถังใหญ่ๆมาใส่เอา
ใหญ่แล้วเด้ออ้วนล่ะ
ใช่ล่ะตัวมัน
น้ำมา
พี่
อืม
บู๊จะเป็นตัวงามเนาะ
งามงามปลาดุก
เออ
บ่ทันได้บ่ทันได้เบิดใหญ่เด้นี่
ก็งามได้ไหม
เดี๋ยวไปเอานั่นก่อน
ถ้าเอาหนี
ถังก่อน
อืมยังน้อยก็มีอยู่
รถจะไปซื้อหม่องอื่นบ่อึด
ใหญ่ได้อีก
เอาคืนเบิดยายสิไปซื้อมาปล่อยไหมนี่
แต่น้อยเอาอยู่บ่
เอาไปรถเอาไปเบิดเลย
เอาซ้อนมาสิล่างบ่
อืมสิล่างบ่สิปล่อยไหม เอาให้เบิดเลยปลาดุกปลาหยังไปน้ำกันให้เรียก
อ๋อ พี่ไหมถังอยู่ทาง
แก้วมังกรต่อไปเบิ้งหรอบ่
โอ้ย ว่ามันบ้านตาตุน
ที่เบิ่ง
ไปเบิ้งหรอบ่แก้วมังกร
โตมัน ฝีมือพ่อ
กำลังติด
อืม
เจ้าว่าหรือว่ามันบ้านตาตุนสนุกทาสีให้มันพร้อม
อืม
อืมอืม
ปักก็เป็นเด้อ
ใส่น้ำแน่ละเขา มันสิตาย ให้เราถึงเมียก็ได้ดอก เอารอดเอาหลายๆสิล่างบ่สิซื้อมาปล่อยไหม
อืม
เออ
อืม
ใส่ถุงมือแน่
คมคักเบิ่งนี่ล่ะ
รุ่นนี้บ่มีถุงมือแม่นบ่
อืม
บ่ เอากินทักฟันเลย ไอใส่สันสันกระสอนเลย เบิ่งมดแดงแน่ล่ะอยู่บักเขีย
แล้วแกกัดดากหลายเที่ยล่ะ
อืม
ปาก
อืม กัดดากคนเออเออเออ โอ้ อยู่ดีดอก อันนี้กัดดาก
เอาเอาเอาอยู่หันละบาด เข้ากิน มันอยู่ล็อกนี่ล่ะปลา
เออ
ไปร่วมกันอยู่นั่นน่ะ
ทิ้งก็บ่ได้แล้วหมดกัดดากไหม
มันร่วมกันอยู่นี่
แต่มันอยู่
ล็อกไว้ดีๆล็อกไว้ดีๆให้มันออกได้ อยู่ล็อกนี่ล่ะ
ซอกมาขูดขูดใส่รถที่ไหม
อืม
ออกลุกนี่
ดุกก็เอาขึ้นให้เบิดเลยนะไหมเอา
ห้ามเด้อห้าม
อืม
มาแล้ว
ไปจับหัวมัน
เอาเบิดเพราะว่าสิปล่อยไม่แล้วบ่อน
คุ้มบ่ได้
ห้ามคุ้มมันกับปลาดุก
สิล่างบ่
จูมาเกาให้แน่มดแดงกัด ดากไปตำมาให้ ให้ตัวมันกัดหน่อยโตอยู่
โอ้
มีทาง
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างในกับบ้าน
ออกไปแล้วนะจับขึ้น
จับลูกไอ้อันนี้แก้ไปเลยลูกอันนี้ จับลูกแง่งแก้ไปเลย
บ่ได้ นี่เลย โอ้ย น้องหามเลย
ก็นั่นละเอาตีนมันไว้
มันออกเบิดเหรอ
ตีนบ่เอาไว้วะนี่
เจ็บเบิด
ค่าหยังล่ะพี่ไอ้
ข้ารอลุก
โอ้ย
นี่บ่ทุกข์นะ โอ้โอ้
พูดหลายว่าแต่อุปกรณ์โอ้ย
อืม
<laughs>
โอ้ย นี่แบบนี้เบิดโอ้ แม่
ตีนแย่งไปข้างมันก็ไปแล้ว
แม่มาค่ะ
เออ พูดอ่ะตายแนวกระโดด เออ พูดน่ะ พูดน่ะพูดน่ะ จับตีนแยงเลย
อู้อู้อู้บักลุกไง
จับตีนแยงตีนแยงตุ่มขึ้นเลย ตุ่มไล่ขึ้นเลย
อืม
อืม
ตีนแยงตุ่มไล่ขึ้นทั้งฟ้าพุ่น ไล่ขึ้นแล้วบ่
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ต้อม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 ตีนมันขึ้นไล่ขึ้นไล่ขึ้น
ก็ ไป มาตั้งหนัก อืม อืมบักลุกไง ดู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  ปาด
จะคุ้มมันให้ไล่มันเขาแง่งโลด
เขาง่ายบ่
เขาว่าเขาก็ไล่เขา คุ้มมันสิเกิดอันนั้น เกิดแดน
เดี๋ยวเด้อพี่ปอ ไล่กินก่อน ไล่กินก่อนยับมั้ย เนี่ย
นั่นนั่นว่าแล้วว่าแล้วเอาตีน
โอ้
เจ้าเจ้าเจ้ายับไป
ขึ้นเอาตีนขึ้นเอาตีนขึ้นเอาตีนขึ้น
ยับไปเจ้า คอยไล่ขึ้นไปเจ้า คอยไล่ขึ้นไป
ตีนขึ้นเอาตีนขึ้น
คอยไล่ขึ้นไป
ขึ้นเอาตีนซ้อนขึ้นเออ
เออ
เขาไปใช้ได้บ่
อืม
เอาตีนขึ้นได้
มันอยู่ในนี่แหละ
ตีนขึ้นได้แล้วมันไปใช้ได้
เอาขึ้นไปปกไว้
เออ
เออ
มันบ่ไปใช้ดอกบานมันขึ้น
ที่ออกไป จังเลย
นี่นะมาตายด้วยปักใจยาก
โอ้ยเอากินเบิดหลาย
ห้วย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 
เอากินเบิดหลาย
ห้วยห้วยห้วย
มัน มันสิบ่มีหม่องต้น
อืม
แง่งนั่นแล้วสิแตกใหญ่
มาตั้งที่ หาย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นท่านได้ทุกคน คนท่านนี่ลุกเลย
แยงสิแตกเลยบ่
แง่งแง่งสิแตก
โอ้เต็มอยู่
แง่งสิแตกแง่งสิแตก
เอา ไปนี่
นั่นนั่นมันจะโดดออกซื้อพี่ไอ้ายนี่
เดี๋ยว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 เอาอัน
นี่หยัง
เอาไม้ออกนี้จากนี้มันสิของยัง
วิ่งขึ้นพี่
บ่บ่บ่นี่นี่ เออนี่เอาแลกขึ้นเลยบาดนี้ นั่นแหละ ไปเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิกยิกยิกจุจุลีกไปจุ
นี่นี่ผม
อืม
จุลีกไปจุ
หลีกแม่จุ
แสน
จุหลีกแม่จุ
ลีกไปจุ
เออ
โอ้มาหลายคักแถบาดขิง
อ่า
มา
ลีกไปจุ
อืม
ทายเอา
ฮะ
ลีกไปจุ
เอาเบิดโหลดโดแม่ไหม
แมน
เอาเลย
อืม
ข่อยสิปล่อยไหม พ่อใหญ่ดมล้อเลี้ยงบ่โดน
อืม
ขี้ฝุ่นถิ่มลงคือเก่า
ขายโลละร้อย
โอ้
ทายเอา
เอาบ่รู้เก่าบ่
เอา
นี่เอาอยู่บ่
อือเอา ปลาดุกก็ให้เอาคือกันบังคับให้ซื้อ
ขึ้นมาแล้วก็ไป
โอ้ย
โอ้บักดุกใหญ่
เออ
เอ้ดีใจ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  ดีใจดีใจเย่แม่ละ
จะแยกปลาเข็งออกสั่งให้น้าไหมแยกเอา
ตั้งมันใส่กันหั่นน่ะ
แล้วแต่ผู้ซื้อ ตามใจ บ่ทันได้เบิดเด้นี่ยังยังหลายๆอยู่เด้ขึ้นไหม
ห่วย
เออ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 โอ้ถ้วยมาตักแน่เด้อ
ไปตรวจมาให้แน่
ถ้วย
บ่
กระเทือนได้จับแล้ว
บ่บ่ขายดอกไหมจำนี่ล่ะ
อืม นี่ละว่าจะงานต้น
เออ บ่เป็นหยังเอาตัวน้อยมันมาลงเลย
ยามมันอึดมันอยากมันเห็นสิมี
อืมหาเจ้าเบิดเจ้าก็มาเอา
เอาเป็นอย่างหันเออเออเออโว้ย
อืม
บ่ได้กินนั่นนั่นซั่นแหละ
หามึงเอ้ย
เลือดซิดเลยเด้อ
เออเลียดเลยบาด
เลียดออกเลยเป้าให้แน่ละ
เห็นบ่
นี่แหละว่าจะออกจากอันนี้มันบ่ออกให้นี่ยังกลับมาซีคนอยู่นี่
ออกงะออกนี่ เอาแต่ว่ากูน้อยมาใส่กันนะเฮา เฮาบ่กินบ่
แต่ว่าแพงได้ไหม
เออ
ตัวละบาทห้าสิบเลย
จะพุ่นแล้ว
นั่นตัวหนึ่งเยลตีน
นั่นอยู่เลาะตีนนั่น
เอาอยู่บ่บักจุ
ภาษาหยังก็สิบโลหลายก็สิบพุ่นแล้วคันเอาขึ้นเบิดนี่
เนาะ
เอาเบิดแม่นบ่
ห่วยสาสิแตกสาทอบักไข่หำนี่
บ่
เออตอนนี้ก็สิสาแตกละ
เอาซ้ำนี่แม่นบ่เออเอา
เออ สาหลายของใคร
นี่ก็สิอีก
ไปปล่อยสาน้ำก็สิกินบ่ได้มันเอาบ่ได้
เออ
มันบ่น่า
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเอามาลงตัวน้อยมาลงมันก็บ่กินกันเห็นบ่สานั่น
อืม
ตัวน้อยมาลงมันก็บ่กินกันตัว
นี่พี่ไอ้เอาของมาเข้าบวกนี่โดนนี่บวกทีเดียวโดนนี่
อืม ปาดบวกนี่คือหลายแต่
ขิงจับไปทางนั้นไหมลูก
อืม
คือหลายแต่บวก
เจ้าว่าตัวมันเป็นตะกินเจ้าก็แยกออกไว้
อืม
อืม
ปลาเข็งก็เอาไว้จักสามสี่ตัวหรือแล้วแต่
ดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่
อืม
อืมอืม
เอาไหมเอาไหมเอา
หลายคัก
ตาย
ไหม
อืม
บ่มึง
หุ่นยังยังหลายๆอยู่บึ้มๆอยู่
โอ้ยเขาก็เอาบวกเดียวนึงเนาะ
อืม
อันนี้กระเทือนได้จับแล้ว
บ่ บ่บ่ขายดอกไหมจำนี่ล่ะ
อืม นี่ละว่าจะงานต้น
เออ บ่เป็นหยังเอาตัวน้อยมันมาลงเลย
ยามมันอึดมันอยากมันเห็นสิมี
อืมหาเจ้าเบิดเจ้าก็มาเอา
เอาเป็นอย่างหันเออเออเออโว้ย
อืม
บ่ได้กินนั่นนั่นซั่นแหละ
หามึงเอ้ย
เลือดซิดเลยเด้อ
เออเลียดเลยบาด
เลียดออกเลยเป้าให้แน่ละ
เห็นบ่
นี่แหละว่าจะออกจากอันนี้มันบ่ออกให้นี่ยังกลับมาซีคนอยู่นี่
ออกงะออกนี่ เอาแต่ว่ากูน้อยมาใส่กันนะเฮา เฮาบ่กินบ่
บักหอยมีปลาเดี๋ยวมันสิตาย
โอ้
โอ้เก็บย้อนอยู่ว่าพี่นะ
โบกเดียว เกือบเต็มคุ
เป็นไงเนาะ
คันเอาขึ้นขายก็สิได้ขายดีอยู่ไหมยายถึงบ่ไป
ขายดีเลยเนาะปลาเข็ง
ไว้นี่ล่ะไว้ไทยพี่น้องเขากิน
ปลาดุกจะขายบ่ดี
พี่น้องกินเขาก็บ่เอาซื่อๆดอกค่อยไหมเขาก็ซื้อ
อืม
เขาว่าหัวอาหาร
ไผละว่ามาเล่นน้ำวะ
พอแล้ว
เห็นละเด้นี่ขิง
ไผละวะ
หือ
เก็บเก็บเลย
จะว่างเจ้าขั้นเด้อ
บ่น้ำดูดขึ้นมาจากบ่อ จากบาดาลบ่
ขั้นหัว
น้ำ
มีหยัง
อาหารแล้วเจ้า
บาดาล
จากบ่อบาดาล
ไปขิงเอาแล่นไปสั่งให้แม่ มันสิตาย
มันไม่หอนน้ำเลยครับเว้ย
ว่า
พุ่นกับคู่หนึ่ง
มีอยู่มันบ่หลายน้ำอยู่ในหันแต่อย่าไปใส่น้ำมันสิข้านคัดออกคัดเข้า
อืม
เอาแล่นไปสั่งโลด ไปสั่งแล้วก็มันไปจักโล
เอากระคุมา
เอาไปเทลงฝาเลยเด้อขิงม่วงม่วงหั่นละ อย่าเทลงเบิดล่ะเดี๋ยวไว้แต่กินต้มนะ
เฮียน เอาเจ้าบ่เขาเมียเดี๋ยวนี้สำบ่
เมียย่านเมียบ่ทันมันย่านปลาตาย
กับเมียเบิ่งน้ำมันสัตตัว
บ่อยู่ข้างเฮียนหั่นล่ะ
ทางโฮมบักม่วงบ่
เออเทไว้จงไว้จะตายบ่นี่ จงไว้จักหน่อยไว้ถ้ากินจักสิบปลานี่
จังว่ามันอ้วนตัว
เนี่ยมันตาย
เขาพอละตีคัดเอาพอละตี
มันหลายละนี่ก็สิยี่สิบโลคนนี่
บ่นั่นไหมอัน ที่เอาไว้กินไหมกระดมไหม
ไปขิงเอาเนี่ย
เดี๋ยว
มันการน้ำมันจะตัวไปปลาดุกใส่กันไว้ก่อน
บ่ ขั้น
อืม
อืม
ต้องการปลาดุกก็เอา
เอาไว้แต่กินสวยน้ำเด้อ
ขั้นต้องการปลาดุกหวาไหมบ่อนั่นแหงงาม
อืม ซื้อมาแล้วเอามาใส่บ่อไว้
แน่นใส่บัวไว้
วิบอกบวบนั่นนั่นบ่เอาสมบ่
ไว้ใส่ดุก
ยามอยากกินก็ตักเอา
อืม
อืม
ดูดูดู ตั้งไปนี้เล่นบุญน้ำบุเบี้ยบุเบี้ย
พอดีล่ะไหม พอดีบ่เอามาซ้ำนี่สิบกว่าโลพอดี
ได้สิบสองโล
เออ
คันเอาหลายก็นั่นมันสิบ่แตก
แม่นมันแหย่กันโพด
ตัวมันน้อยเนาะ
อืม
ไงมันอืดก่อน
ป่างามคัก
อ่ะก็กินหมดตัว
อือเว้ยกินปันได
ปล่อยอีกนั่น
ข่อยสิไปซื้อมาลงไหมถ้าขึ้นบ่เบิดได้หันหน้ายังอีกก็สิได้ทอหลายหลายกว่านี้อยู่
อันเป็นสุดเนาะ
สุดนี่ล่ะเอาขึ้นบ่เบิดนะไหมว่ามันบ่น้อย
อืมซื้อมาปล่อยไว้ ซื้อมาแล้วก็มาปล่อย
พ่อก็สิแตก
เออนะไหมว่าบ่สิแตกพ่อว่าซั่น
จังน้อยก็ลงอีก สิไล่กันกับปลาดุกบ่เนี่ย
ยามกินก็
บ่บ่บ่ข่อยก็ปล่อยใส่กัน
ไล่กันได้ อยู่น้ำกันเนาะ
ตักเอา
เออมันอยู่นำกันบ่เดียวกัน
ปึ๊บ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 
อืม
ข่อยก็ปล่อยใส่กัน
น่ะ ไต่ขึ้นมาบัด เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยงามคัก ไปลง
นั่น
เอาพืชไม้มันกินผักจอก
อืม
ผักอันนี้ล่ะ
ดูหน้ามันเป็นโรคเบิดปลาไหม
เป็นโรคบ่
เออ
อยู่หน้าทง
นั่นสักการ
อยู่หน้าทงข่อยไปสูบมือนั่นก็บ่ได้หลายได้น่ะเดี๋ยวปลาคอ
จักกะ
ก็ใครอยู่เนาะ
เดี๋ยวปลาคอสิบกว่าตู
แต่มันบ่ตายเนี่ยแบบโพดเนาะ ตายไหม